เอามุงนี้ละเอามุงนี้ละ
ไม่เอา
ไปอีกไปอีกไปอีกพูดนะ สวัสดีครับผมยามมื้อแลงครับ พอดีมื้อเช้าฝนตกครับ ลงด่างมาเลยอยู่นี่ พูดบางไหนคุณ ไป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 ยังไง ไปได้ปะ
อะไร
ลูกหกเป็นยานเนี่ย
ย่างนี่ย่างบุกความรถเนาะ
อาจจะว่าคนขี้โคไม่เคยเขาปลาเขาดง <laughs> เอาหมึงไหนดีล่ะ
โอ้ เอาหนูย้อนตั้ม
ดูนะ ไปแถวเสาพุ่นนะ
อ๋อ
พอดีฝนตกครับเต้า ใส่มาลานครับ ย่านรถทับก็แล้วเขามาปล่อยอยู่ในสระนะครับข้างในนี่มันมีบ่อน้ำอยู่
เจ็บ
อันนี้นะปล่อยตรงนี้ละเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเองหรอก มันกันนะมันอยู่ดีปะ จับขึ้นมาเบิ่งดู
บาติ
คือบ่กล้าจับ
จับ ฉันบอกจับต่อ
อ๋อ บ่กล้าจับว่าสั่นมันขี้ลาย
ว้า
เอา <laughs> นะ
อืม
นี่ครับ
เบิ่งเหล็กดู
ย่านรถทับเนาะพอดีลานติดถนนครับ เอาจะปล่อยลงไปสิ
สาธุ
ปล่อยไว้ในนี่แหละ โอ้ยไม่ต้องสาธุดอกปล่อยรถเอามาปล่อยกับปล่อยซื้อนั่นแหละ
บอวันที่สิบห้าจิงห้าวันเกิดแล้ว
เอาอีกล่ะ โอ้เอาเอาเอาแล้วแต่
ปล่อยก่อนเด้อบัตรเด้อ
แล้วแต่เธอ บ่กล้าจับบัดนี้จับได้เฉย
ไปเด้อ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 
เอา ไปเปล่าล่ะ
ฉันปล่อยคืน สู่
เดี๋ยวเขาไปเองเดี๋ยวไปเองตั้งหลักก่อน
อิสระแล้วนะ
ตั้งหลักก่อน ครับ
คุณต้องไปไว้
เอาคือบ่ไปบัดเนี่ย
อยากไปอยู่น้ำฉันแน่เลย
ไม่อยากกลับไปอยู่ร้านเดี๋ยว
ไปไหมล่ะ
ไปไหม ไปแล้วครับจะไปแล้ว มาไปแล้วบัดนี้หัวลงแล้ว ไป
เรียบร้อย ใส่แล้ว
เอาปลอดภัยปลอดภัยครับ ติดถนนนะครับเนาะยานรถทับครับเลยเอาเขามาปล่อยตรงนี้เป็นหนองน้ำใหญ่อยู่ครับ ข้างในนี่มันใหญ่ครับกว้าง กว้างอยู่ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาปล่อยเต่ามันวะ <laughs> โอ้ยปลานี่หกเบิดเลย เมื่อข้างในก่อนมีอย่างอยู่ในนี่
ฉันเข้าไปแล้ว
ไปกระถาอยู่หันนะไปไปครับไปเบิ้งในป่ากันมีอย่าง
เข้าไปเด้อ
คือหกเถอะ ห่วยห่วยแมนบ่เนี่ย
อย่าเข้าไปมันหก
เข้ามาตัวสิ โหผมไม่อย่างแน่อยู่นี่ มาแม่ย่างไหนอยู่มาหกดอก โอ้ โอ้ หกเถอะล่ะ อุ้ย ต้นอ้อยอ้อยแดงอ้อยดำ อืม ไปไปขึ้นเมื่อเถอะไปพี่น้องไปกลับบ้านครับ พอดีในเตานะครับเนาะก็เลยเอาเขามาปล่อยใน ปลามิทีอยู่นี่ครับโอ้ดอกไม้นี่ไหม
ที่ฉันเอง
โอ้โหที่ฉันเองเพื่อนวะ มึงดอกไม้ครับสวยงามครับผม ไปไปออกเมื่อแล้วครับ
ไอ้มันแม่งบอลมันแม่งอย่างสูต้นนี้
จากเด้อ โบรู้จัก
เอง ปลอมตัว
โอ้ดอกนี่ก็งามแล้วฉันว่าเบิ้ง อืม อืม
ดอกไม้มันป่า
ดอกไม้ในเมืองหลวง ดอกหญ้าครับ พุ่นแห้งลายพุ่นอ่ะเป็นดงเลยพุ่นอ่ะ ฮึกไปไป ไปละพี่น้องคิดนี่บ่มีหยังดอกพามาปล่อยเต่าไว้ซื้อหรอกครับ <laughs> ยามมื้อแลงครับกิจกรรมต่อเนื่องครับ โอ้วางนี่ไหม อี นี่นี่นี่ทุ่งดอกไม้ครับ ทุ่งดอกไม้บ่เป็นอยู่เชียงใหม่อยู่นะครับเนี่ยอยู่กรุงเทพครับ <laughs> ดอกหญ้าซื้อดอกครับ ไปไป เอาถ่าแนว โอ้เพียแห้งงามเพีย เพียเพีย โอ้ เบิ่งจีละครับ มามามาปิดกล้องให้นะครับพี่น้องมาปล่อยเตาเสื้อบ่มีหยังครับคลิปเนี่ย ขอบคุณที่เขารับชมครับขอบคุณที่ กดติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับเนาะ พอกันที่แรกก็ฝากกดติดตามให้น้องครับ ทำมาหากินกันไปนะครับเนาะสู้ๆครับผมทุกคนครับคือกันครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ